ฝ่ายค้านภาคประชาชนทำงาน รุมแฮชแท็ก SaveLandBridge ดร.อิสระชี้ขอแสดงความยินดีกับฝ่ายค้านโซเชียลทุกท่านที่สามารถ save แลนด์บริดจ์เอาไว้ได้สำเร็จล่าสุดคุณสุริยะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่มีการยกเลิกไม่มีการชะลอโครงการแลนด์บริดจ์เด็ดขาด เสริมต่อพวกนักการเมืองในรูปแบบที่เป็นฝ่ายค้านรัฐบาลต่างหากที่ทำหน้าที่ได้แย่มากงานนี้ประชาชนรักษาผลประโยชน์ของประเทศของบ้านเมืองด้วยตัวของพวกเราเองอย่างแท้จริงจากกรณีโครงการแลนด์บริดจ์นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเคยออกมาแถลงว่าอาจมีการระงับไว้ก่อนเนื่องจากใช้งบประมาณที่เยอะและห่วงภาคเอกชนเนี่ยไม่ร่วมลงทุนด้วยกลายเป็นกระแสร้อนบนโลกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มพร้อมใจกัน #SaveLandBridge กันอย่างทั่วหน้าโดยล่าสุดเมื่อวันที่ 21 กันยายนนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าตามที่มีสื่อมวลชนนะครับเผยแพร่ข่าวตนสั่งชะลอการดำเนินการโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันชุมพรระนองหรือที่เรียกกันว่าโครงการแลนด์บริดจ์นั้นตนยืนยันว่าไม่เคยมีการสั่งการให้ยกเลิกการดำเนินงานโครงการตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใดโดยข้อเท็จจริงนะครับพร้อมสนับสนุนโดยการนี้อย่างเต็มที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการศึกษาโครงการสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหากเมื่อศึกษาแล้วเสร็จจะเดินหน้าตามกระบวนการต่อไปครับสำหรับแนวทางการดำเนินงานของกระทรวงคมนาคมนั้นเป็นไปตามการมอบนโยบายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเมื่อวันที่ 14 กันยายนที่ผ่านมามอบหมายให้ดำเนินงานโครงการต่างๆภายใต้นโยบายคมนาคมเพื่อความอุดมสุขของประชาชนพร้อมทั้งได้เน้นย้ำให้ดำเนินงานอย่างรอบคอบและให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบกับประชาชนเป็นลำดับแรกทั้งนี้เพื่อยกระดับการเดินทางและส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนขณะเดียวกันการพัฒนาโครงการต่างๆของกระทรวงจะมีการจัดลำดับเป้าหมายในการขับเคลื่อนตามความสำคัญยึดหลักผลประโยชน์ประเทศและประชาชนจะได้รับเป็นที่สำคัญโดยเฉพาะโครงการขนาดใหญ่ทุกโครงการจะต้องมีการศึกษาและบูรณาการงานร่วมกันอย่างรอบคอบมากที่สุดโครงการไหนที่เป็นประโยชน์พร้อมที่จะเดินหน้าผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไปครับการกดดันจากชาวเน็ตครั้งนี้นะครับทำให้นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ยถึงกับต้องกลับลำเรือแทบไม่ทันทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างตลกขบขันกับการเปลี่ยนไปมาและยินดีที่ได้ช่วยเหลือโครงการแลนด์บริดจ์ในครั้งนี้โดยล่าสุดนะครับดร.อิสระอินยาก็ได้ออกมาอัดคลิปแสดงความยินดีด้วยเช่นกันขอแสดงความยินดีกับฝ่ายค้านโซเชียลทุกท่านครับที่สามารถ save แลนด์บริดจ์เอาไว้ได้สำเร็จล่าสุดคุณสุริยะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าจะไม่มีการยกเลิกจะไม่มีการชะลอโครงการแลนด์บริดจ์เด็ดขาดก็ต้องยอมรับว่าเป็นความสำเร็จของกระแสโซเชียลจริงๆผมถึงต้องเรียกว่าฝ่ายค้านโซเชียลก็เพราะว่าตั้งแต่เกิดกระแสข่าวขึ้นมาเนี่ยว่าจะมีการยกเลิกจะมีการชะลอและมีการเอาเงินของแลนด์บริดจ์เนี่ยไปใช้อย่างอื่นฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่เลยทุกคนเนี่ยก็เรียกร้องตัวผมเองเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องว่าก้าวไกลเนี่ยต้องเป็นคนสำคัญในการคัดค้านในการต่อต้านแต่ก้าวไกล ไม่ทำอะไรเลยจริงๆไม่แตะเลยสักนิดไม่รู้ว่าเพราะอะไรครับสุดท้ายพี่น้องในโซเชียลทุกฝ่ายครับทั้ง FC เพื่อไทย FC ฝ่ายอื่นๆออกมาช่วยกันผลิตคลิปมากมายมหาศาลเหลือเกินเรียกร้องให้ออกมาปกป้องแลนด์บริดจ์ปรากฏว่าผู้บริหารคมนาคมก็อยู่ไม่ไหวเหมือนกันมันถึงไปทุกกระทรวงทบวงกรมแล้วครับมันกลายเป็นว่าไม่สามารถดื้อด้านต้านทานต่อไปได้เกิดเป็นพลังในการกดดันเข้าไปที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายกระทรวงทุกกระทรวงจนต้องออกมายอมรับแล้วครับว่าจะไม่มีการแตะต้องไม่มีการยกเลิกเด็ดขาดนี่คือฝ่ายค้านภาคประชาชนแล้วครับนี่คือพลังของโซเชียลแสดงว่าอะไรที่มันดีมันมีประโยชน์พี่น้องเห็นพ้องต้องกันนะไม่ใช่แค่ว่าฝักฝ่ายฝ่ายใดแล้วเอาโซเชียลเนี่ยมาโจมตีถล่มกันการ save แลนด์บริดจ์เนี่ยมันเป็นมติมหาชนทางโซเชียลจริงๆทุกคนปกป้องหมดไม่มีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายครับแต่พวกที่เป็น authority เป็นพวกที่เป็นนักการเมืองนายแบบในรูปแบบที่เป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต่างหากที่ทำหน้าที่ได้ต่ำมากแย่มากงานนี้ประชาชนรักษาผลประโยชน์ของประเทศของบ้านเมืองด้วยตัวของพวกเราเองอย่างแท้จริงครับไม่ได้ยืมจมูกนักการเมืองหายใจเลยเพราะว่าคุณเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยฝ่ายค้าน